โดยส่วนใหญ่วันนี้เขาก็มาเขาก็ ชมเชยเราว่าเราเป็นตลาด ใน Southeast Asia ที่โตเร็ว แล้วก็รู้สึกถึงความมั่นคงต่างๆ ซึ่งเขาได้เห็นแล้วล่ะนะครับ เคยพูดกับผมตะกี้ก็เป็นการส่วนตัวเราก็ ผมก็รับปากเขาว่าในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังต้องดูแลในเรื่องเหล่านี้ ตอนนี้ดีแล้วแต่ว่าเรา ยังไม่พอใจเราอยากให้ดีขึ้นไปอีก ดีหมายความว่า ต้องได้รับความนิยมทั้งจากนักลงทุนชาวไทย และชาวต่างประเทศ นักลงทุนต่างประเทศด้วย ทั้งที่เป็นบุคคลและสถาบันต่างๆด้วย คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความน่าเชื่อถือของตลาดเรา มันจะเกิดอะไรขึ้นในตลาดเรายังเป็นตลาดที่เข้มแข็ง และเดินหน้า ด้วยความมั่นคง ด้วยความยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็สิ่งที่ อยากจะต้องผลักดันกันต่อไป ทีนี้สิ่งต่างๆพวกนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือทั้ง ภาครัฐ และตัวสถาบันการเงินสถาบันเหล่านี้นะซึ่งเป็น regulator ทางด้านการเงินการคลังเนี่ย โดยเฉพาะทางด้านตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ก็ต้องดูแลช่วยกันดูแล โดยรัฐบาลก็ต้อง ดูแลให้ดียิ่งยิ่งขึ้นสนับสนุนให้ก่อให้เกิดอะไร สิ่งที่เรียกว่าธรรมาภิบาล นะ ไอการเล่นหุ้นที่เบี้ยวเบี้ยวกันต่างๆพวกนี้ต้องพยายามขจัดให้หมดนะซึ่งของเราเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าน้อยมากน้อยมากก็ทำงานกันเข้มแข็งขึ้น